ครับช่วงนี้ขอนำคุณผู้ชมมาที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับไปติดตามการแถลงผลการประชุมคณะรัฐมนตรีครับ
วันนี้ท่านนายกรัฐมนตรีมอบหมายให้เรามา ชี้แจงเรื่องการแก้ปัญหาหนี้สินนะ เมื่อวานนี้เนี่ยกระทรวงเกษตรได้เสนอแพ็กเกจเกี่ยวกับเรื่องของการแก้ไขปัญหา การปรับโครงสร้าง หลังจากที่เราใช้เวลาประมาณหกเดือนเนี่ยแก้ไขปัญหาต่างๆในเรื่องราคาสินค้าในเรื่องภัยแล้ง ในเรื่องเกี่ยวกับข้อผิดพลาดต่างๆที่เกิดขึ้น ช่วงต่อไปเนี่ยเราก็จะเน้นนโยบาย สี่ห้า นโยบายก็คือหนึ่งก็คือเรื่องหนี้ซึ่งมีความสำคัญมากที่สุดนะ ทั้งในภาคเกษตรและภาคครัวเรือนนะ อันที่สองก็คือเรื่องของการปรับโครงสร้างไม่ว่าจะเป็นเรื่องข้าวยางพารา ปาล์มน้ำมันและอื่นๆเรื่องที่สามเนี่ยก็คือเรื่องของการสร้างความเข้มแข็งของสหกรณ์ซึ่งขณะนี้ก็มีปัญหาอยู่บ้างนะฮะ เรื่องที่สี่เนี่ยก็เป็นเรื่องของการใช้กฎหมายซึ่งเกี่ยวพันกับเรื่อง ไอ ยู ยู ซะส่วนใหญ่ แล้วก็เรื่องสุดท้ายก็คือเรื่องการออกกฎหมายเพื่อ ช่วยเหลือเรื่องรายได้กับสวัสดิการเกษตรกร อันนี้ก็เป็นโรดแมปของเรา สี่ห้า ข้อที่กำลังจะทำ นี่ในส่วนของหนี้เนี่ย <coughs> ก็ มีสองฝ่ายที่ช่วยกันฝ่ายแรกก็คือกระทรวงการคลังซึ่งส่วนใหญ่จะเน้นเรื่องหนี้ที่ อยู่กับสถาบันการเงินโดยเฉพาะยิ่งธกส แล้วก็ทางส่วนของผมเนี่ยก็คงจะไปแก้ไขเรื่องหนี้ที่เกิดขึ้นกับ ส่วนราชการเพราะว่าในส่วนราชการของของกระทรวงเกษตรเนี่ยมีกองทุนอยู่หลายกองทุนนะเป็นจำนวนหลายหลายเป็นหมื่นล้านเหมือนกันนะอยากจะเชิญท่านรัฐมนตรีช่วยกันนะ
วันนี้ที่เอาเรื่องนี้เข้าสู่การพิจารณาของ คณะรัฐมนตรีเป็นเรื่องเพื่อทราบนะไม่ใช่เรื่องเพื่อพิจารณา ก็เป็นหนี้ของ ลูกค้าเกษตรกร ที่มีต่อธนาคารธกสนะครับ ข้อมูลเนี่ยที่ณวันที่สามสิบเอ็ด มกราคมห้าแปดเนี่ยนะมีลูกค้าธกสอยู่ประมาณสัก สามจุดห้าสอง ล้านรายเนี่ย รัฐบาลนี้ก็ต้องการแก้ไขปัญหา หนี้สินเกษตรกร แบบเบ็ดเสร็จนะครับ สำหรับโครงการย่อยที่ทางโครงการที่ธกสทำเนี่ยก็เป็นสามโครงการย่อยนะครับ ในเรื่องของการปลดภาระหนี้เนี่ยก็ ก็จะดูว่า เกษตรกรนั้นจะต้องมีคุณสมบัติคือว่าหนึ่งก็คือ ไม่มีศักยภาพแล้วก็มีเหตุ ที่ไม่ปกติเกิดขึ้นในชีวิตเขากลุ่มนี้ทางธกสก็จะ จำหน่ายหนี้ออกไปเลยปลดหนี้ให้ นะฮะ สี่พัน ล้านเนี่ยกลุ่มที่สองนี่ก็คือจะเป็นกลุ่มที่ปรับโครงสร้างหนี้หรือที่เรียกว่า restructure เนี่ยนะฮะ พวกนี้ก็คือพวกที่มีศักยภาพค่อนข้างต่ำหน่อยแต่ว่า ทางธกสได้มีการประเมินและเห็นว่า ก็ยังมีความสามารถในการประกอบอาชีพ นะครับ แล้วก็การเป็นหนี้เนี่ยก็เป็นหนี้ที่เกิดจาก เอ่อเป็นหนี้ที่เกิดขึ้นโดยสุจริต เป็นหนี้ที่เกิดขึ้น ด้วยความจำเป็น นะครับ คนกลุ่มนี้มีประมาณ สามแสนสี่หมื่น รายธกสก็จะปรับโครงสร้างหนี้ให้กลุ่มเกษตรกรรายย่อยเหล่านี้โดยในสามปีแรกเนี่ยไม่ต้องชำระเงินต้นก็ชำระดอกเบี้ยไปตามปกติหลังจากนั้นเนี่ยสามครบสามปีแล้วก็จะให้ผ่อนระยะเวลาประมาณสิบปีนะฮะตามศักยภาพแต่ไม่เกินสิบปีคือกลุ่มนี้เนี่ย นอกจากว่าจะปรับโครงสร้างหนี้ให้แล้วเนี่ยก็ยังเป็นการสร้างโอกาส ให้กับเกษตรกรกลุ่มนี้ด้วยโดยการ ให้สินเชื่อใหม่ ไม่เกินรายละ ห้าหมื่น อันนี้ก็จะมีวงเงินประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านส่วนกลุ่มที่สามเนี่ยคือกลุ่มที่เกษตรกรรายย่อยเนี่ยมีศักยภาพแต่ว่าจะมีประเด็นที่เข้ามาเกี่ยวข้องก็คือว่า มีการงดทำนาปรังหรือว่า ราคายาง เกิดตกต่ำขึ้นมาอันนี้ก็จะขยายเวลาการในการชำระหนี้ให้ตามศักยภาพของ เกษตรกร รายย่อยแล้วก็จะมีการงดคิดเบี้ยปรับแต่ว่าก็ยัง มีการคิดดอกเบี้ย บ้างตามแนวทางปกติให้สินเชื่อเพิ่มเติมนะครับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อราย แล้วก็ทางธกสก็จัดวงเงินให้ประมาณ สามหมื่นห้าพัน ล้านบาทนี่ตรงนี้เนี่ยทางธกสก็จะดูก็จะเริ่มจากคือวันที่หนึ่งเมษายนห้าแปดจนกระทั่งไปชนอีกหนึ่งปีก็คือ สามสิบเอ็ด มีนา ห้าเก้า
ท่านนายกรัฐมนตรีได้กล่าวถึงเรื่องของการหารือกันกับท่านประธานาธิบดีของอินโดนีเซียท่านโจโควีในช่วงที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้เดินทางไปร่วมพิธีศพของท่านลีกุนยูนะครับโดยทางฝ่ายไทยนะครับได้เสนอ ยังฝ่ายอินโดนีเซียนะครับว่าอยากจะให้มีเวทีของอาเซียนสิบประเทศมาหารือกันเพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็งภายในกลุ่มอาเซียนเองทั้งในเรื่องของปัญหาที่เกิดขึ้นทางด้านราคาสินค้าเกษตรในอาเซียนการประมงการประสานความร่วมมือในเวทีอาเซียนดังกล่าวในประเด็นต่างๆอย่างเช่นเรื่องของการปลูกป่าอาเซียนการบริหารจัดการน้ำปัญหาไฟป่าซึ่งเกิดขึ้นในหลายประเทศในอาเซียนความร่วมมือทางด้านการศึกษาการทำการประมงร่วมกัน
ของผมส่วนที่หนึ่งนะครับที่ท่านนายกได้สั่งการและก็ชี้แจงทำความเข้าใจกับคณะรัฐมนตรีนะครับเรื่องของการช่วยเหลือแรงงานประมงที่เป็นคนไทย แล้วก็ ไปทำประมงใน หน้าน้ำต่างๆและปรากฏว่า ได้รับ ผลกระทบจากการทำประมงที่ผิดกฎหมายไปตกระกำลำบากอยู่ในต่างประเทศนะครับก็ปรากฏว่าตั้งแต่เดือนตุลาคมปีที่แล้วนะครับจนกระทั่งถึงเดือนกุมภาพันธ์ปีห้าแปดนี้ ทางกระทรวงการต่างประเทศได้ประสานความร่วมมือกับทุกภาคส่วนนะครับได้ทำการช่วยเหลือ แรงงานประมงไทยกลับมายังประเทศแล้วจำนวน ห หนึ่งร้อยสี่สิบหก นายนะครับแล้วก็เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาที่ผ่านมาก็อีก ยี่สิบเอ็ด นาย วันที่ หนึ่ง เมษายนที่จะถึงนี้จะตามมาอีก หก นาย แล้วขณะนี้ยังอยู่ในระหว่างของการดำเนินการด้านหลักฐานอีก สาม นาย ถ้า สาม นายนี้เสร็จเรียบร้อยก็คงจะทยอยมาเบ็ดเสร็จขณะนี้เนี่ยมียอดจำนวนคนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก นายนะครับที่ได้รับการช่วยเหลือ ซึ่งก็เป็นการแก้ไขปัญหาในลักษณะของเฉพาะหน้านะครับส่วนการแก้ปัญหาในระยะยาวเรื่องเกี่ยวกับการค้ามนุษย์ แล้วก็การทำประมงที่ผิดกฎหมายเนี่ยทางรัฐบาลได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องโดยตลอดไม่ว่าจะเป็นการแก้ปัญหาในระดับของผู้ประกอบการเรือประมงก็ดีแรงงานที่ทำงานในเรือประมงก็ดีการจัดซื้อจัดจ้างการติด จี พี เอส เพื่อตรวจสอบได้ว่าเรือประมงทั้งหลายเหล่านี้ไปทำประมงในพื้นที่ที่ถูกต้องหรือเปล่าเข้าไปในเขตที่ทับซ้อนกับประเทศอื่นเขาหรือเปล่าอันนี้เป็นการแก้ปัญหาในระยะยาวนะครับซึ่งท่านนายกก็ชี้แจงให้คณะรัฐมนตรีได้รับทราบอีกครั้งหนึ่งว่าเราไม่ได้ช่วยเหลือเฉพาะการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าแต่ดำเนินการแก้ไขปัญหาในระยะยาวควบคู่ไปด้วยนะครับ เรื่องต่อไปครับเรื่องเกี่ยวกับ การใช้ อำนาจของคสช.ตามมาตราที่ สี่สิบสี่ ของรัฐธรรมนูญชั่วคราวนะครับ ซึ่งในส่วนนี้เนี่ย ก็เป็นที่สนอกสนใจนะครับว่ามีแนวทางการใช้อย่างไรท่านมอบหมายให้ทางท่านรองนายกวิษณุเครืองามเป็นผู้ชี้แจงในรายละเอียดนะครับแต่ว่าในเบื้องต้นเนี่ยผมพอจะแบ่งสัดส่วนของการใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่ ของคสช.ได้เป็นสองส่วนด้วยกัน ส่วนที่หนึ่งก็คือการใช้เพื่อจะแก้ไขปัญหาต่อการบริหารราชการแผ่นดินนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่เรากำลังได้รับการเพ่งเล็งจาก ไอ เค โอ นะครับ ไอ ซี เอ โอ ซึ่งเป็นหน่วยงานที่เขาดูแลเรื่องมาตรฐานการบินระหว่างประเทศเป็นองค์กรของสหประชาชาตินะครับอีกส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องของการที่จะหากฎกติกามาทดแทนเรื่องของกฎอัยการศึกนะครับ ในเรื่องแรกก่อนครับในเรื่องของ ไอ ซี เอ โอ นะครับต้องเรียนว่าในขณะนี้เนี่ยเรายังไม่ได้ถูกปรับลดระดับความน่าเชื่อถือนะครับจาก ไอ ซี เอ โอ เพียงแต่มีการแจ้งเตือนมาว่าสิ่งที่ทาง ไอ ซี เอ โอ เขาได้ แจ้งเตือนเราแล้วก็ชี้แจงข้อบกพร่องของเรามาตั้งแต่ปี สี่แปด เนี่ย เรายังไม่ได้แก้ไขให้เป็นไปตามที่ที่เขาต้องการนะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยได้มีการแจ้งกันมาอีกครั้งหนึ่งในวันที่ สอง มีนาที่ผ่านมานะครับว่าสิ่งต่างๆของเราที่ยังไม่ครบถ้วน ของเขาก็คือกฎระเบียบยังไม่ครบถ้วนทันสมัยนะครับเจ้าหน้าที่ด้านเทคนิคยังไม่เพียงพอ เจ้าหน้าที่มีระยะเวลาไม่เพียงพอต่อการตรวจสอบทางด้านเทคนิคอย่างถูกต้อง การฝึกอบรมเจ้าหน้าที่ด้านเทคนิคไม่ครบถ้วนทำให้ขาดประสบการณ์และความรู้ที่จำเป็น เครื่องมืออุปกรณ์ยังไม่เพียงพอ แล้วก็ขาดระบบในการติดตามตรวจสอบ แล้วก็การแก้ไขข้อบกพร่องนะครับ ซึ่งเรื่องทั้งหลายเหล่านี้เป็นเรื่องที่เรายังไม่ ผ่านกฎกติกาของ ไอ ซี เอ โอ นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ที่มีการตอบสนองออกมาจากญี่ปุ่นก็ดี เป็นลักษณะของการที่เขา เหมือนกับว่า early react แต่ว่าเราจะไปโทษเขาก็ไม่ได้นะครับ ก็ถือว่าเรื่องของมาตรฐานการบินเนี่ยประเทศญี่ปุ่นก็เป็นประเทศที่ค่อนข้างเป็นประเทศผู้นำนะครับในเรื่องของเทคโนโลยี เพราะฉะนั้นเขาก็ มีความไวต่อการตอบสนองต่อเรื่องราวต่างๆ นั้นเป็นสิ่งจำเป็นของเราเองที่ต้องปรับแก้ไข ซึ่งในเรื่องนี้ท่านนายกก็ได้สอบถามผู้ที่เกี่ยวข้อง ก็พบว่าในการแก้ไขของเรานั้นเนี่ยคงต้องมีการปรับในหลากหลายรูปแบบ เช่นเป็นต้นเรื่องของการปรับ หน่วยงานที่รับผิดชอบนะครับจากกรมการบินพลเรือนที่มีอยู่เนี่ยในปัจจุบันเป็นหน่วยงานของทางราชการนะครับคือขึ้นอยู่กับกระทรวงคมนาคม แต่ว่าโดยข้อเท็จจริงของ ไอ ซี เอ โอ แล้วเนี่ยเขาต้องการให้หน่วยงานที่รับผิดชอบเรื่องมาตรฐานทางด้านการบินเนี่ยเป็นหน่วยงานอิสระนะครับก็จึงมีการวางแผนว่าจะปรับให้กลายเป็นสถาบันการบินพลเรือนแห่งชาตินะครับเป็นหน่วยงานอิสระคล้ายๆกับกสทช.คล้ายๆแบบนี้ขณะเดียวกันก็จะมีการ จัดตั้งกรม ควบคุมการขนส่งทางอากาศเพื่อทำหน้าที่เป็นหน่วยปฏิบัติคือแยก หน่วยควบคุมกำกับดูแลออกไปจากหน่วยปฏิบัติให้เป็นไปตามสิ่งที่ กฎกติกาของ ไอ ซี เอ โอ เขากำหนดนะครับนอกจากนั้นยังมีการปรับโครงสร้างเรื่องอัตรากำลังพล ในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ผมเรียนให้ทราบเนี่ยถ้าดำเนินการไปตามขั้นตอนเนี่ยมีจำนวนขั้นตอนถึง แปดถึงสิบ ขั้นตอนนะครับต้องใช้ระยะเวลาประมาณอย่างน้อยปีถึงปีครึ่ง ซึ่งเมื่อเป็นเช่นนั้นท่านนายกจึงตกลงใจที่จะใช้อำนาจของคสช.ตามมาตรา สี่สิบสี่ ที่กำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญชั่วคราวว่าให้คสช.สามารถที่จะใช้อำนาจในการแก้ไขปัญหาเรื่องต่างๆได้ก็ถือว่าเป็นการใช้อำนาจในทางที่สร้างสรรค์เพื่อจะลดขั้นตอนต่างๆลงอย่างที่ผมเรียนชี้แจงให้ทราบ เรามีระยะเวลาที่จะปรับแก้ไขเรื่องนี้ภายใน เก้าสิบ วันตามกฎกติกาของ ไอ ซี เอ โอ นะครับซึ่งภายใน เก้าสิบ วันเนี่ยเราจะส่งรายละเอียดการแก้ไขเรื่องราวต่างๆของมาตรฐานการบินของเราไปที่ ไอ ซี เอ โอ อีกครั้งหนึ่ง ถ้าผ่านก็หมายความว่าสิ่งต่างๆที่เป็นข้อกังวลก็คงหมดไป แต่ถ้าไม่ผ่านเราจะถูกปรับลดระดับความน่าเชื่อถือลงนะครับซึ่งส่งผลต่อเรื่องของเที่ยวบินต่างๆเป็นจำนวนมากเพราะฉะนั้นในตรงนี้ท่านนายกจึงเรียกร้องให้ทุกฝ่ายได้เข้าใจถึงการใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่ ว่าเราใช้ในลักษณะของการสร้างสรรค์และก็ขอความร่วมมือจากทุกหน่วยงานในการที่จะให้ความร่วมมือเพื่อให้การแก้ไขปัญหาอันเนี้ยลุล่วงไปได้ตามระยะเวลาที่เรามีอยู่นะครับ ส่วนกรณีที่สองเรื่องกฎอัยการศึกที่จะใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่ นั้นเนี่ย ได้มีการปรารภในที่ประชุมว่าต่างประเทศนะครับเขามีความเป็นกังวลต่อคำว่ากฎอัยการศึก ซึ่งโดยปกติแล้วในบ้านเราเนี่ยทุกคนจะเข้าใจว่ากฎอัยการศึกเราไม่ได้นำมาใช้ในทุกมาตราเราใช้อยู่แค่ ข้อหรือสองข้อเท่านั้นเองเพื่อให้เจ้าหน้าที่เขาสามารถที่จะเข้าไปตรวจค้นจับกุมหรือสืบสวนสอบสวนผู้ที่มีข้อมูลโยงใยไปถึงว่ากำลังจะก่อเหตุวุ่นวายภายในบ้านเมืองแต่ว่าต่างประเทศเขาไม่ได้สนใจในตัวนี้เพราะฉะนั้นเพื่อทำให้สังคม โดยเฉพาะในต่างประเทศเกิดความสบายใจก็พยายามที่จะหาแนวทางในการใช้อำนาจของคสช.ตามมาตรา สี่สิบสี่ เนี่ยมากำหนดเป็นกฎหมายเพื่อจะดำเนินการเฉพาะเรื่องเฉพาะอย่างทำให้บรรยากาศโดยรวมดูดีขึ้น แต่ว่าลักษณะการดำเนินการในรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นเนี่ยท่านนายกขอให้ท่านอาจารย์วิษณุเครืองามเป็นผู้ชี้แจงแต่สิ่งต่างๆที่จะออกมาจากการใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่ เนี่ย จะมีศักดิ์และสิทธิ์เท่ากับกฎหมายเพราะฉะนั้นเมื่อเอามาใช้ในกรณีของกฎหมายข้อหนึ่งข้อใดเพื่อจะปฏิบัติงานหรือเพื่อจะแก้ไขปัญหาอะไรก็แล้วแต่ในการยกเลิกก็ต้องตราออกมาเป็นพระราชบัญญัติเหมือนกันนะครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องเกี่ยวกับการ ยกร่างรัฐธรรมนูญที่ประชุมจึงมีมติว่าให้ท่านอาจารย์วิษณุเครืองามนะครับรับไปหารือเป็นข้อพิจารณากับทางกรรมาธิการยกร่างว่าเป็นไปได้ไหมที่จะปรับรูปแบบในวิธีการเปิดเวทีในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศจากประชาพิจารณ์เนี่ยมาเป็นลักษณะของการขอรับฟังความคิดเห็นของประชาชนว่าท่านต้องการอยากจะให้มีอะไรบ้างในกฎหมายรัฐธรรมนูญ